สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน สวัสดี FC ทั่วโลก สวัสดีแอดมินของตี๋มายด์เด้อค่ะ ตี๋มายด์ก็ห่างหายกันไปสองสามมื้อ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ มันมีข้อความส่งมา เป็นข้อความชู้สาวของพ่อบักตี๋น้อยนะคะ ตี๋มายด์ที่จริงก็บ่อยากรับรู้ดอก แต่เขาส่งมาคือแบบกระตุ้นให้เฮาโมโหนู่นนั่นนี่นะคะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ นั่นคือหลักฐาน ตี๋มายด์มีเยอะแยะเลย เขาส่งมาหลาย แต่ตี๋มายด์บ่สามารถเอาลงนั่นได้เนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจั่งใดต่อไปก็ว่ากันอีกนะคะ เขาเฮ็ดแบบนี้ เขาก็กินกันมาโดนแล้วล่ะ กินกันมาโดนแล้วแหละ ที่เบิ่งปีที่แล้ว แล้วก็ปีก่อนนั่นอีก กินกันมาโดนแล้วพี่น้อง นี่นะคะ เรือ บ่ต้องไปเว้าถึงมัน นี่ค่ะ เอาบรรยากาศงามๆ มื้อนี้แดด ทั้งแดดทั้งฝนมื้อนี้นะคะ ตี๋น้อยก็สิเปิดเทอมแล้ว ตี๋มายด์ก็สิได้ไปเฮ็ดงาน ได้ทำความสะอาดโรงเรียน แล้วก็ไปโรงพยาบาลที่นี่นะคะ ทำความสะอาดโรงพยาบาล อะไรมาก่อนเอาก่อน เงินทั้งนั้น ไม่เกี่ยงงานนะคะ ตี๋มายด์เอาเบิด นี่นะคะ แล้วก็สิ พอเลิกงานมา ตี๋มายด์ก็ขึ้นไปเก็บเห็ด เก็บผักเก็บหมี่ล่ะพี่น้อง ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ตี๋น้อยก็นั่งอยู่นี่ล่ะ เพิ่นเล่นเกมเลย เพิ่นตาตูบเลยพี่น้อง บอกก็บ่ฟัง นิสัยบ่ดี จ่มให้ลูกก่อน <laughs> มื้อนี้นะคะ ทุกมื้อเพิ่นก็บ่ได้เป็นอันนั้นดอก ต้องออกเพิ่น ซุมื้อเขาออกมาข้างนอกอิหยังนี่แหละ มื้อนี้เพิ่นเป็นแบบงอแงนะคะ แต่ว่ามื้อเช้าก็พาเพิ่นไปย่างภูพุ้นน่ะ ย่างขึ้นไปเทิงพุ้นแล้วนางก็จ่มว่าซั่น ตี๋น้อยน่ะ จ่มปอดแปดปอดแปดเด้พี่น้อง จ่มเป็นเป็นเด้ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้ บรรยากาศสดชื่นมาก ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติอีหลีอีหลอนะคะ ตี๋น้อยโบกมือให้นะคะ เห็นบ่ โอ้ ลมเย็นดีแท้ค่ะพี่น้อง ไป เฮาย่างไปเบิ่งรอบๆ นี่ ฮะ
Du sa at Espen var ikke her. Han er ikke hjemme.
Ja, jeg vet, han ikke hjemme, for den han sitter jo. Jo ikke hører i går, så nå.
Han ser ikke der.
Han går og henter ting, så du ikke hører hun. Så nå ikke spiller i dag, må han ødelegge din må stå. Var pause, ok, Theodor?
Mamma, øynene mine blir liten.
Nei, det var veldig stor nå. นี่นะคะ เพื่อนบ้านปลุกตั้งแต่เช้าเลย ตี 5 ตี 3 ก็ปลุกแม่ แม่ แม่ แม่ตลอด <laughs> นี่โอ้ บรรยากาศดีแฮง ลมพัดวีวี เย็นดักจ่อยๆ พี่น้อง นี่นะคะ ประมาณนี้ไป คอมเมนต์ หุ่น อันนี้เป็นห้อง อันนี้เห็นเป็นห้องซ้อมดนตรีนะ คิดว่าเพราะว่าเห็นวัยรุ่นมาซ้อมกลองซ้อมหยังอยู่นี่ มันเป็นห้องเก็บเสียงเด้ค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ดอกที่แรกน่ะ บัดนี้ตี๋มายก็ย่างถ่ายรูปถ่ายหยังนี่แหละ ก็เห็นเพิ่นมาจอดรถสามสี่คนเนาะ ผู้ชายนะคะ เด็กน้อยวัยรุ่นอยู่ ก็บ่รุ่นปานใดนะคะ น่าจะประมาณ 20 กว่าๆ นี่แหละ 28 29 นะคะ พอสักพักพอตี๋มายย่างไปพุ้นก็เสียงกลอง เสียงร้องเพลง น่าจะเป็นนักดนตรีนะคะ นี่นะคะ มาจะ อู้ very fint เที่ยวดู <laughs> เบิ่งตา นี่ สมน้ำหน้าเล่นเกม
Jeg ser meg sjøl.
เออ แล้วให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย เขาจะว่าให้
Øynene mine blir liten som dine babyøyne.
โอ้ นี่นะคะ เพื่อนตี๋มายยังไม่มา นี่บ้านเพื่อนตี๋มายนะเนี่ย บรรยากาศดีดี เสียงลมเห็นไหมคะ เสียงลมวอนๆ เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย อากาศดีแท้พี่น้องเอ้ย อากาศดีแฮง อากาศดีแท้ นะ อากาศดีอีหลีค่ะ ป๊าด สร้างตี๋มายนะมาอยู่เทิงนี่ อากาศดีแท้ นี่ Nå en var spiller musikk her. I går jeg hører ปุ่ม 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 เอา
Ta.
เดี๋ยว เอา จ้ะ
Meg og læreren min som heter Runar var
โอ้ du den?
Bare meg og Runar. Når alle var her ute og leka.
Hvorfor?
Lekte meg og han med.
นี่นะคะ ประมาณนี้ โอ้ ฮะ
Åpna døra.
Nei, ikke åpne, ikke lov.
Jo, ingen var der.
<laughs> Nei, han kommer snart. มันจะไปเปิดประตูเพิ่นจั่งใดลูก บ่ดีเด้
Jeg kan bare hoppe inn til sauene, jeg.
<laughs>
Skal jeg?
Du kan hoppe på den. Du må gå inn da. โอ้ เพิ่นเอา ขอโทษหลายๆ นะคะ โอ้ วิวดีหลายค่ะพี่น้อง วิวสวยแฮงนะคะ
Jeg går tilbake.
Nei, ikke innนะ
Her er telefonen.
Nei, ikke spille ennå. Ikke YouTube, Theodor.
Jo, du sa nettopp jeg kunne se på YouTube.
Kan du vente om 7 minutter? Ikke kikke, du kikker inn på TV.
Det var 3 minutter, da.
เอ้า
Nei,
På 3
det er 2 minutter nå til jeg skal få på telefonen.
20 minutter.
<laughs> Nei.
Theodor.
7 minutter.
เอา เดี๋ยวมันสิ เพิ่นแหน่ เพิ่นจะวินหัวนะลูก Theodor, nei, nei. Mamma snart ferdig เนี่ย
Jeg må ha litt gøy.
เดี๋ยวเกย เกยเข้ามาพี่ Theodor, nei โอ้ ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ตดใส่เถอะบ่ ตดใส่ตี๋น้อย เอา อันนี้ poison?
Ja.
Ja, du kan äta.
Nei! Hold opp med det.
ตี๋มายบอก ตี๋มายถามมานี่เป็นอันดอกไม้มีพิษบ่ นางว่าแม่นซั่น เธอกินเลยได้ป่ะ โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง วินหัวแล้วหมู่เจ้า นะคะ โอ้ย งามหลายเด้อค่ะ ธรรมชาติจริงๆ Du går og se på den นะ โอ้ย han koser deg. Han koser seg.
Ikke ødela เป็น veldig stor. เอ้า เทโอดอร์ ไหน โอ้ย ขอโทษหลายๆ คลิปนี้อาจจะบ่สมบูรณ์แบบเด้อจ้ะพี่น้อง ข่อยรู้สึกว่าข่อยบ่ส่วงแล้วเด้ Theodor, du må slutte på en gang. เออ โอ้ย พุ้นน่ะ ลมพัดวอยๆ เย็นดากจอยๆ บักหำน้อยเอ้ย <laughs> ป๊าด ฝนจะตกอีกได้ค่ะเนี่ย ฝน Den døra kan ikke åpne. Han har nøkkel. Har du nøkkel?
Nei, jeg åpna. Vi var på skolen, og så åpna vi det. Uten nøkkel.
นี่นะคะ มันไปกวน <laughs> Du kan ikke ta han vekk. Theodor, du kan ikke, for han gårแล้ว ป๊าด พุ้นน่ะ ขนหลายแต่มันหนักขน พุ้นน่ะ มันหนักขนบักหล่า บักหล่าจะไป Theodor, nei.
Endelig. 6 minutter igjen.
Nei, jeg har 7, hva?
Jeg bare holder telefonen.
Du har 14, nei, ikke holde gå for Theodor.
Jeg holder min telefon, det er ikke din telefon. Dette er wifi.
Vil du ødelaเป็น ingen si ingenting?
Jeg har en øye til.
But Theodor, det er ikke for lov nå da.
Jeg tar bilde.
Du ødela dinเป็น ødelagt det, Theodor. Nei, jo, du må gjøre det igjen, du ødelagt.
Det er ikke sant.
เอ้า เสียง อุ้ย
Det er deg.
เอ้า
Kanskje det kommer krig nå? Kanskje det kommer masse
เว้าบ่รู้เรื่องมื้อนี้ เป็นงอแง โอ้ เสียงพุ้นน่ะ เนี่ย โอเคนะคะทุกคน ขอโทษเด้อค่ะ ที่แบบเว้าเสียงดัง แต่บ่ได้ด่าลูกเด้อจ้าเด้อ นะคะ ก็คลิปนี้ตี๋มายก็สิขอลาไปก่อน ขอให้หมู่เจ้าสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงกันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายนอร์เวย์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ